ไปเห็นได้ไหน
มันเหลือตกเอาตัวตัวตัวไป
ไม่ฟาดเขาพี่น้องเอ้ย อีพอเห็นไหวสมบัติอีพอ
อืม
สมบัติตั้งแต่พูน
จะพอเฒ่าไม่เฒ่า
อืม กับอีพอเห็นไหวแน่ กับตั้งแต่พอเฒ่าไม่เฒ่า นกก็มาตายคาเนี่ยนะ สิทำการขายข้าวพี่น้องเอ้ย พอได้เงินใส่พะนะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ผมมีข้าวเจ้าหรอก เตียได้อันนี้นะ แม่ตัวที่ใส่ส่งหวยนั่นนะ ยายเงิงแล้ววันละสิปามันตาย <coughs> ดางแห พอ มาปิดไว้ดางแห
ตักเบิ่งเนี่ยเนาะ
ดางเบิงตักไปเรื่อยๆ
มันแบบตรงอยู่แบบ จบแล้วก็จง นะ
อืม เริ่มได้พี่น้อง
เออหายโลด
เอาที่ให้ห่างอยู่ในก็นะตักออกก่อนนะ
ตักตั้งตีนมันน่ะนะกระช่องกระสอบนะกระเทียมใส่โลด
แต่ที่ไปตักอยู่ในจังติ
น้องเอาสอบเป่านะพระกระเทียมใส่ช่องสอบตั้งอยู่ห่างกระปุกค่ะตกนะกระก้นกระลาย
ตั้งมาตก
โลสามพันถ่วนนี้ เงินบาทอันเท่าไหร่สะ อืมเก้าบาทหนึ่งพี่น้อง
บ่ได้ว่า
เงินสามสิบเอาไปเละสามสิบสอง
วางช่องช่องมือเห็นก็ชื่อแต่ช่องพันแปดหนึ่งได้
เออ
วันนี้พ้นตกแล้วเขาเลยอัน
ยังใครได้มันขึ้น
โจเอาเขาใหม่ดิเขาเอาเขาเก่า
อืม
แต่เขายับเป็นสามพัน
น้ำท่วมก็บ่ขึ้นเนาะแห้งก็ลง
ได้แล้วตอบ มาสิจับมัน
ลูก ได้สอนไป
ตักลง ตักขึ้นไปลง
ลมมาวะ โลสามพัน
เจอรองเท้าเท่านี้ค่ะ
สิขายข้าวเป็นยังก็
ขาย โอ้ยขายมาไหว้ชื่ออยู่ชื่อกินนี่แล้ว
โอ้ท้ายเลยนะ
อืม
เลยนะเขายังได้หลาย
ขายมาไหว้ใส่ไหว้จ่ายนี่แหละเก็บนั่นเก็บนี่
เขาก็ปีที่แล้ว
แค่ไหนตอบเรา
เสียนั่นเสียนี่จะนอกกับภาษี โหลดภาษีหน้า มาไหว้ชื่อกินแต่ละมื้อพี่น้องเลย
บ่ได้หาอยู่หากินฮะเนาะ
จักสิปะหาอีหยังแนวกินมากะอึดไม่แต่ชื่อกิน
อืม
ขันปะหาเฮ็ดกะหอบทีบกะบ่ได้กะมาชื่อกิน ที่หวานนั่นได้จ้ะ
เอายกมาเลยนะก่อน
ขายพอแล้วมาชื่ออยู่ชื่อกินนี่แหละ
ขายหรอก
สิขายของกระปุกบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยกะสิเอาไว้อีหยังเลย
เออ
มันก็ขามปีแล้ววะ
เอาเอาหายเตียนจะกระจอก
ปลูกปีที่แล้วเขาเสียไว้อีกปี
สิเอาไว้หวานอีกพอติ ตักพี่โลดตักทางตีนมันพี่โลดขึ้นไปนะ
ตักไปที่มัน
น้อย
เอาจะเอาตีนมัน
ตักทางตีนมันพี่โลดจ้อนขึ้นไปนะ มาพี่อีร้อยมามา
เอาตีนมัน นี่ก็สอนเอาลงมาคงไว้เลย
นะใส่เกิบนะใส่เกิบมา
ใส่เกิมมาเฮ้ยพี่มาอยู่เปพี่ก็ได้มา
อืมยังแมงยังไงกลุ่มๆออกมา
ออกเลย
ไปแม่ของเทนเจแสดงนะมันสิคล้ายเขานะ
เออบอกมันแน่
เขาเขาเขาว่าเท่านี้แล้วว่า
คุณเขาเจ้านั่นถึงว่าเอา
คอบักแทกว่าอยากขายเขา
อืม
จะต้องไปถามเจสแดกว่าเขาสิขายเขา คอบักแทก
อืม จะโทรไปถามมันก่อน ได้หอดสามสิบอยู่
ได้เบิดนี่
โอ้
ได้
พอประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่สิบแล้ว
ขึ้นเออ ขนาดนี้ก็ยังได้อันนี้นะ
อ่า แต่นี่นี่นี่สิบสอบแต่นี่นี่
บ่มีใครอยู่
แต่นี่ตีนนี่
แม่ต้องเทนหลักหลักขายเขาเลยพี่น้อง
ได้สิบสอบเลยห้างบ่ทันมา
ราคาสี่พันนะนะจักเป็นยังจังบ่พากันขาย
เอ้าตะกี้มันทำบอกตาสีขาวเนาะ
อืม
ช่วงใดว่างเดือนใดเดือนที่แล้วบอก
นะว่างั้น
นะของเดือน เก้านี่
ขึ้นฮอดสี่พันพุติ
สี่พันสี่พันเอ็ด
สี่พันปลาย
ป้า
คือ
จังหวัดที่ได้
เขาราคาเขาขึ้นสูงสุด
อะไรแหละ
มันแล้วยังวะ
แถวแถวบ้านอาจารย์น่ะอยากได้สี่พันห้าแต่ลงโยกโยกโยกมัน
ลงโยกเขาก็วันสิขึ้นล่อล่อมาเลย
นี่ได้วางพอเทาอันนี้เสียนี่นะพอเขามาแอนี่ได้พอเทาอย่างนั้นนะเพื่อนในให้นะนะ
อืม
พอเทาพ่อนั้น
อื
ชอบนั่นเขาชื่อ
ม
มันนี่แหละ แล้วก็ลงก็ลงเขา
เข้าใหม่นะสองพันแปด เข้าเก้านะสามพันอ่า
เข้าไม่นะสองพันแปด กีตาร์นะเส้นทั้งสองข้างเลย
ทำไมนะเปียกมันสองพันสี่นี่นะเขาโทรกับเขาที่ชอบอยู่ต้นน้ำบอกลงแต่กันช่วยเลยเด้
โอ้เป๊ะ
อาบน้ำสปะ ฮะ
เขาเขาพ่อแล้ว
แต่อาบน้ำมาติ
สิได้อาบน้ำอีกรอบ
บอกว่าอย่าพาอาบ
เต็มเลยกับเดี๋ยวแต่เก่าๆเลยแหละ
คิดว่าข้าวไหม้สิแพงกว่าข้าวเก่ามันแห้งก็ถือกว่าข้าวเก่าอีก
อืม อืมอืม
บอกมันเขามันบ่แห้ง
ถ้าข้าวเปียกก็สองพันสี่
อืม
ข้าวแห้งสองพันแปด
นั่นแหละอยู่ ที่ได้เขาขายเก่าๆทีแล้ว
เพราะว่าข้าวไหม้มันสิหนักเด้
อ่ะ
เออชอบทำนี่นั่นสี่สิบป้ายผู้ใด
อืมพอมันซื่น
อืมมันยัง
มันบอกให้แห้ง
มันยังเปียกเด้
เขาว่าแค่ค้อนพื้นนะสามสิบเก้าเก้าแปดเก้าเก้าป้าดทิ้งเขาบอกคือมันหนัก
<laughs>
ได้เสียได้แต่ว่านี่แก่ไปเช้าสอบได้มานี่บอกมาได้เขาบอกเขาใหม่
มันบ่มีหมองตากเนาะ
เออ เขาเจ้าไปอยากได้ซ้ำ
เออเขาบอกอยากได้
เออมันบ่มีหมองตากมัน
พอเขาเจ้าต้องไปอบอีกไปตาก
เออ เพื่ออบเพื่อจ้างเขาเจ้ากับเพื่อคันมันน้อยผัดมัน บ่เต็มมันนะเขาก็บอกอบได้ เขาอันอบนะเขาก็อยากได้ลายเป็นประตูนไปถึงอบได้
แค่พัง ทางเบิดเท่านี้บ่
มันสิขายอยู่เจอยู่อันห้านค้าอยู่บ้านนะ
เป็นว่าบ่
อืม
เราหายแล้ว
โอ้แล้วแล้วก็สิถ่ายเจ้าก็ไปหา
เอาอีกแล้ว
ผัดเย็นเอาเบิร์นนี่แหละที่ว่าคันชาที่เป็นตอนแรกใช่ป่ะ
เป็นเราหาย
เนาะเพราะมันน้องเจ้าคันค้าสี่หาชิปนี่ว่ากันสิเต็มเลย
เออเต็มนะ
อืม
อืม พอ
โอ้ย
ในหน้าห้องไผ่เด้เขาก็หายข้าวสอง
หายมันหายไว้ก็ได้
ชอบโอ้
เออหายไปแล้วไปจังยกติด
คันว่าสิมาเอามาแรง
เนาะ
ยกติดรถสบาย
อ่ะ
โทรไปเขาบอกให้ไปรถมาแรงสิมาเอา
อืม นายทาสิคันนี้สอบเวียนนะสอบเวียนแล้วจะไปเปลี่ยนนะดอก
หาเวียนโลกพอจะเปลี่ยนเอา
อืม จะง่ายเนาะ
อือ จอมใหม่ครับ
อะไร
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเป๊ะ
เริ่ม เริ่มสั่งแล้วพี่น้อง
เจ็ดสิบบวก
เก็บเลย
จดลำโลก จดน้ำกันก็ได้บ่จะจดกับมันเลยจังจดเอา
อืม
เออจะกอดนอน
อายา
ได้ข่าวบอก
<laughs>
ใช่ ได้ ข่าวมันราคาถูกราคาแพงเหมือนบ่ขาย
เนี่ยมันพอกินเนาะ
ว่าใช้จิขายยังไง เดี๋ยวหมกกุ้มได้ค่ะ
ย่าขายแถวเด้อ
เอาจะใส่
มามามา มันสุกพอแห้ง
เจ็ดสิบห้าเป็น
บวก
ไหลไปเลย
อืมบวกเจ็ดสิบห้า
เจ็ดห้า
แม่น้องใส่ละเจ็ดหา
ยา
แม่มันแค่ยังไงเขาเก่งในเศร้าสวมวะ
อืม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่บ่
เจ็ดสิบสี่
บาทเออ บุคคลเฮ้ย
จะเจ้าโลละสักเลยโลละสองพันแปดนะ
เดี๋ยวยังหลายเติบ
โลละสามพันกีบพี่น้องห้องบ่ฮอดสิบ
ทำไมว่าเป็นขาด
สิบบาทซ้ำโลละเก้าบาท
ไป
เบิดแล้วไม่จะจงไว้กินยังเข้าสี่ห้าสอบ
ยัง ที่เธอละสองสอบแม่
เจ็ดสามเหมือนเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามมาหาย เขาไม่หมดนะ งอ
<laughs> แย่ พุ่งมาสิรถมันนี่แหละ
ตัวนี้ เป็นไร เดี๋ยวเขางามอยู่
มันเจ้ามีหยาหรอกพี่ใหญ่เอ้ยงามอยู่
เจ็ดสิบหกเจ็ดหก
เจ็ดสิบหกเอ้ย
เออ ขังไว้แล้ว
เข้าไปบอกสองมาสามคน
อืม
ไปยังนะ
จักของเขา
อืม ว่าแต่ผลเศร้า
ถ้ามันเมื่อยเลยคือนักบ่ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสี่ โอ้มีแต่รักเจ็ดเนาะ
อืม
มาเรียกเขาสินำเบิ่งรักเจ็ดนี่
เออหลักที่สองเรื่องบ่ต้องบ่สามสิบ
เจ็ดสิบสี่ สาวสอบก็สิเต็มลงประเดี๋ยวนี้
ไปอยาก
ตอนนั้นสิเมื่อเอาอีกอยู่บ้าน
โอ้ ยังอยู่บ้านอยู่ไหน
อืม
อยู่บ้านน่ะก็ประมาณเช้า
เขาเจ้าหายไปแล้วบ่
บ้าน
สี่ศูนย์
เฮานั่นเลย
สี่ห้าห้าศูนย์
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เลยพี่ใหญ่
นี่
คือแล้วมันคือและเลขตัว
นี่แหละงวดมื้ออื่น อืม
เต็มเต็มเด้อมาแรงเด้อ
เออ
บนล่างเด้อหาพันโลด
สี่คือเลขสองต่อ
มื้ออื่นพระเลขไทย
อืมเหล็กไทย
เป็นไทยมืออื่นก็
อืม
วันที่สิบหก
เด็กไทยมันยังบอกอันมือนะเห็นอัน โดดเขาแน่นเขาละทานอย่างนี้อยู่อยู่กันไล่นะ
อืม
มันเท่าข่าวมัน
รถไล่กันสิซื้อทะเบียนละบาทเนี่ย
คนมัก
อืม
เหลือสองสอบสุดท้าย
มาสั่งเขาเลยก็จะสั่งน้ำหนักคนต่อว่าขึ้นทำได้นะน้ำหนักเฮานะ
จะยอมมัน
อืมสามสิบกว่า
มันจะย่อยากบาด
ไม่ใช่ไหนโอเค
เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสาม
สาวสอบพอดี
อืม
มือจะ
โอ้
เหงาของมือมันเบาติเนาะ
มันเยอะมันเถื่อนนอนยังมาแรกนะ
ว่ายนอนก็
นอนนะ
ตลก
หนักแล้ว
เจ็บแสบได้ ว่างเขาไม่ในแห่งกระเต็กเมื่อไรท้องแคบเที่ยวนะเมื่อย
แคบแหละ เดี๋ยวนอนก่อน กินน้ำก่อน
จักสอบแล้ว อืม
เอา เป็นความคิดของเจ้า
สามสิบก็เอาแล้วนะเอาไว้บ่หลายเนาะแม่เนาะ เอาไว้ฮอดสิบสอบผู้บ่
ลองหกสอบเจ็ดสอบ
อืม
เอาไว้
ไม่ได้เกี่ยว
อืม
เดี๋ยวมันตกน้ำด้วย คือเขากินเหรอ
ประตู <laughs>
คือเขามาที่เราหาเขาอะไรให้
อืม
เดี๋ยวเลิกเนาะ
อืม อืม
เอาลายตักเอายังเอายังอยู่เอ้ย
อืมเขาหลายโพดเลยแหละเนาะ
ก็จะ
นี่แหละนะได้ข่าวลายนะ
จะเจอเขาลายได้หนึ่งได้จังเลยกัน เอาเราเดียวก็ไปขายโล
ที่สิมาเฮาคือสิบ่ได้ขายดอกเอ้ย
เป็นอะไร
เขาเขาเฮาตาย
แล้วยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะ
แบบย่ำมันก็ไคล้ายๆอยู่ดอก
เขาบนมันหน้า
เขาจะให้เนื้อซอยกินกันบ่ได้ข้าวกิน
หน้า หน้าบ่แม่นมันเนาะ
อืม
เขาเห็นหน้าว่านหั่นเด้เขายังบ่ได้นั่น
แต่รุ่นของหมูน่ะก็แม่นเบิดเนาะ แม่นบ่แถวน่ะแม่นบ่
อืม
ถามเขาจักแม่นเบิด
แม่นติตะนี่
นี่แน่นอน
งามแต่ตัวนี้แล้ว
มาจับสอบอีเลย
เป็นแล้ว
ยังหลายไหมเอ้ย ได้อีกอยู่
เนี่ยก็ต้องน่าขนาดนั้นที่ยังหนา
สี่สิบสอบพูนแหละ
กูว่าสู้เอาขาเจ้าไปบ่แม่
<laughs> ขายให้จื่อไปเลย
นี่เหรอ
นี่เด้อกระสอบนี่ ตักใส่นี่ไว้ชี้น่ะ
ว่ากระเถื่อมันเดียวเขาที่สอง
อืม
อันเหยาะ
เงินไม่หกโสมนะโอ้ยมันขาด
กินเบิดนี่แล้วก็เช้าชุกบ่ชุกแล้วก็ยามัน
เออ กินบ่ทันพอ
อืม
สุกบ่สุกเลยนะมันสุกเต็มนาอยู่
เนาะ สิได้ฮอดเช้าแล้วก็ยังบ่เบิดอยู่นี่
เอาอีก จนสิหล่นหล่นแล้วพี่น้องเอ้ยข่าวเฮายังบ่เบิดอยู่ อืมหาก็ได้สี่สิบ หันหน้ามาแม่
มีแต่ข้าวสูงได้อันนี้นะ
ฮะ
มีแต่ข้าวสูงข้าวอ่อนนั่นได้เนี่ย ค่ะ ข้าวอ่อน
อืม
ข้าวอ่อนข้าวหอมของเอาไว้เทิงหัว
อืม
ข้าวอ่อนข้าวหอมแบบ
สี่สิบสอบล่ะ อยู่เทิงสิบสอบพอดีเป็นห้าสิบ
บ่กิน
ตอนนั้นยังบ่เบิด เราว่าคือบ่ขายตอนโลสี่พันนะเราว่า
ค่ะ โลสีฟันมันก็บ่ได้ขายเลย
ยังหายกันไงเงาะอยู่เทิง
โอนเถอะเด้อ
มีบางคนนะโอ้ย ตาบด อ้าวเขาไม่เหล่า มันเหยาะอยู่ คิดไป
ขายให้จื่อไปเลยห้าสิบสอบเลยพี่น้อง
อ่า
ยังบ่เบิด
โอ้ย ได้เฮ้ยขับสองร้อยป้ายสอง
เนาะ
โอ้สองร้อยป้ายสองเรื่องหนักครับ
หน้าก็หน้ามันได้หน่อยก็ได้
ป่วยคนคนมา
แม่แล้วใช่ว่าไม่กวาดเจ้านะเอามากวาดนี่
มวยสามมวย
น่าก็เลยเลย
บ่แล้วใช้ไม้กวาดเจ้ากวาดเข่านะ
แต่ละมือเต็มเลยฝึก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 อยู่ป่วยแรกป่วยคน มันปวดนะถ้ามันดอก
โอ้ยใส่ไปใส่เสื้อแขนสั้นคือไปย่อเขา ที่มันคัก เผื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รับเงินบัดนี้ฮะ จะสวดปลาตัวสามเหรียญ <laughs> สามหรือสี่สี่นะฮะเนาะ สี่เหรียญเลยสี่แถว กระสอบเขาสี่แถว
เอาไปอาบน้ำได้ไหม
พาไปอาบยังโอ้ยผมทันแล้วก็ได้ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ที่ติดตาม ทุกคอมเมนต์ขอบใจหลายๆไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห่งกันสุขุสุขคนเด้อปีนี้ก็ขอให้ได้เขาหลายๆเนาะพอสิได้ขายอีกนะปีสิมา หากคือสิบ่ได้หลายดอกคิดว่า